สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วจากกับเพียรชาแนลเนาะเพื่อนๆเนาะ วันนี้ก็มาพบกันกับเพียรในแนวทางหวยฮานอยสูตรวัดใจเนาะเพื่อนๆเนาะ สูตรวัดใจ3นอยเนาะเพื่อนๆเนาะเน้นไปที่บนล่างเนาะเพื่อนๆเนาะวันนี้เพียรก็จะมาเจาะให้2ตัว3ตัวเหมือนเดิมเนาะเพื่อนๆเนาะ ก่อนที่จะไปชมตัวเลขนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เพียรแล้วก็จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ส่วนท่านที่ไม่สนใจเนาะก็กดเลื่อนผ่านได้นะคะไม่ว่ากันเนาะเอาเฉพาะคนที่ชื่นชอบนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆ ที่8เนาะเพื่อนๆเนาะ8เดือน2 64เนาะเพียรก็จะเจาะให้ทั้งสามนอยเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆก็สามารถจดเอาตัวที่ชื่นชอบเนาะ เอาจดเอาตัวที่ชื่นชอบแล้วก็ แคปหน้าจอไว้ได้นะคะ แล้วก็ค่อยไปขยายเอาเนาะเพื่อนๆเนาะ เพียรให้เด่นเนาะเน้นไปที่ ผิดถูกก็ต้องขอโทษขออภัยไว้นะตรงนี้ก่อนเลยนะคะเพื่อนๆเน้น เน้นๆเลยค่ะ6กับ8เนาะเพื่อนๆเนาะ6กับ8นะคะ แถม3ให้อีกตัวหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ เผื่อมันมาเนาะเพื่อนๆเนาะ30เนาะเพื่อนๆ ตัวเน้นนี่เพียรจะลงให้ไม่เยอะเนาะเพื่อนๆเนาะ คัดเอามาแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะลองคำนวณสูตรมาแล้วคัดเอามาแค่เฉพาะตัวที่น่าจะเป็นเนาะเพื่อนๆเนาะ37 62 61 67นะคะเพื่อนๆ แล้วก็82 81 87นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีตัวกันเช่นเดิมนะคะ มีตัวกันเหมือนเดิม กัน4กับ8เนาะเพื่อนๆ4นะคะเพื่อนๆ41 43 45 47และ49เนาะเพื่อนๆ ส่วน8นะคะ88 83มองเห็นไหมเนาะ83 85 86และ89เนาะเพื่อนๆคัดมาเฉพาะตัวที่ คิดว่าน่าจะเป็นเนาะเพื่อนๆส่วนตัวรองนะคะ มีตัวรองเหมือนเดิม ตัวรองก็มี7กับ1นะคะเพื่อนๆ โดยมากจะมาตัวรองกับตัวกันเนาะเพื่อนๆเนาะตัวเด่นก็อาจจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเนาะ ถ้ามีเสียงภายนอกยังไงก็ขอโทษขออภัยไว้ในตรงนี้นะคะเพื่อนๆ70 72 74 76 78และ79นะคะเพื่อนๆมองเห็นไหมเนาะ ลองอีกตัวนึงก็คือ1นะคะเพื่อนๆ01ค่ะ01 11 14 16 18นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ รอผลออกนะคะ เพียรชอบเหรอคะเพียรชอบเนาะ ชอบตัวนี้ นี่ค่ะ นี่คือชอบนะคะแต่เพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะคะ ที่เพียรชอบเนาะตัวกันก็มีตัวนี้ค่ะ เอาตัวเด่นมาใส่กันเนาะ แล้วก็ตัวนี้ อาจจะมาหนึ่งเนาะเพื่อนๆ ติดไว้มั่งก็ดีเนาะเพื่อนๆเนาะ ส่วน3ตัวก็จะลงให้เอาแคปไว้ได้นะคะแคปไว้ได้ค่ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ มองเห็นไหมเนาะ เดี๋ยวพี่จะลง3ตัวให้เนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆกลับเลยปุ๊บอันนี้3ตัวเนาะ3ตัว3น้อยนะคะเพื่อนๆ บนล่างนะคะเหมือนเดิมนะคะแต่โดยมากเพียรจอโดยมากจะเข้า VIP เนาะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ เอาไปพิจารณาดูได้นะคะคลิปนี้ก็จะยาวไปสักหน่อยเพราะว่าลงตัวเลขหลายตัวเนาะ แต่3ตัวนี้มีไม่เยอะเพียงตัดเหลือ6คู่เนาะเพื่อนๆเนาะ4 6 1นะคะ ไก่ตัวนี้ก็ขันดีดี4 7 1 7 6 4นะคะ แล้วก็1 6 7 3 6 1นะคะเพื่อนๆ1 3 4นะคะ ตัวชอบก็มีตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้อีกตัวหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ แนวทางร่วมกันเนาะเพื่อนๆรอผลนะคะรอผล จะหมู่หรือจ่า ผิดถูกก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆนี่ อันนี้คือ3ตัวเนาะเพื่อนๆเนาะ3ตัวเพียรเจาะให้ได้6คู่เนาะเพื่อนๆเนาะ แคปหน้าจอไปได้นะคะ นี่ส่วน2ตัวเนาะที่เจาะ เน้นไปที่6กับ8เนาะเพื่อนๆเนาะชอบมากๆเลยจ้ะ นี่จ้ะ แคปเอาไว้ได้เนาะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณที่ ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะสูตรนี้เป็นแค่สูตรคำนวณตัวเลขนะคะอาจจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดได้นะคะถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ